จ้า มาเก็บได้เลยเด้อค่ะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคน เพื่อนๆพี่ๆคนไหนต้องการก็แวะมาเก็บเอาได้เด้อจ้ะ เรามีงานทำก็มาเก็บเอาได้เลย ไม่ได้คิดตังค์ให้ฟรี หยังก็มาทักทายพูดคุยกันนะจ้าเพื่อนๆ อยู่ข้างบนหัวของออนจันดีแก้วก็จะเป็นต้นลีลาวดีค่ะนะคะ ที่รับชมคลิปออนจันดีแก้ว ดูคลิปให้จบเด้อจ้าเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆพี่ๆเอาความเย็นตามาฝากนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีตอนเช้าจ้า สวัสดีพี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกคนทั่วโลกเลยนะ ความสวยงามธรรมชาติมาฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ได้รับชมกันเนาะ นี่จ้า หลายๆจ้ะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนต้องการก็แวะมาเก็บเอาได้เด้อจ้ะ เรามีงานทำก็มาเก็บเอาได้เลย ไม่ได้คิดตังค์ให้ฟรี ความสวยงามธรรมชาติมาฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ได้รับชมกันเนาะ นี่จ้า หลายๆจ้ะ เดินหน้าทำคลิปต่อนะคะ เพื่อนๆทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทุกคนดูคลิปให้จบเลยนะคะ เพราะว่าออนจันดีแก้วก็ถ่ายธรรมชาติให้เพื่อนได้เยี่ยมได้ชมได้รับชมกันเนาะ ออนจันดีแก้วจ้า ออนจันดีแก้วก็พามาทำมาชมความธรรมชาติสวยงามเนาะ อันนี้ก็คือดอกไม้ดอกพุดนะคะพี่น้อง อันนี้คือนะคะ ที่รับชมคลิปออนจันดีแก้ว ดูคลิปให้จบเด้อจ้าเพื่อนๆทุกคน ดูคลิปให้จบเลยนะคะ เพราะว่าออนจันดีแก้วก็ถ่ายธรรมชาติให้เพื่อนได้เยี่ยมได้ชมได้รับชมกันเนาะ ออนจันดีแก้วดอกพุดสวยงามมากเลยค่ะ สีขาวธรรมชาติดอกใหญ่ๆจ้ะพี่น้องจ้า ดอกใหญ่สวยงามมากเลยค่ะ มีหยังก็มาทักทายพูดคุยกันนะจ้าเพื่อนๆ อยู่ข้างบนหัวของออนจันดีแก้วก็จะเป็นต้นลีลาวดีค่ะ ก็อยู่แบบบ้านๆเนาะ ชีวิตบ้านๆของออนจันดีแก้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคน ก็จะถ่ายความเพื่อนๆพี่ๆคนไหนต้องการก็แวะมาเก็บเอาได้เด้อจ้ะ เรามีงานทำก็มาเก็บเอาได้เลย ไม่ได้คิดตังค์ให้ฟรี ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้ออนจันดีแก้วนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณทุกธรรมชาติสวยงามเสมอนะคะ เขียวงามสวยงามเนาะ ตื่นเช้ามาก็เอาความงามๆมาธรรมชาติเนาะ เพราะว่าบ้านออนจันดีแก้วอยู่บ้านนอกเด้อจ้า จะมีเสียงนก เสียงไก่ เสียงธรรมชาติมากมายเลยนะจ้า ก็เอาคือดอกจำปานะคะเพื่อนๆ หลายๆบ้านหลายๆคนก็จะเรียกลีลาวดีเนาะ ขอบคุณมากมายนะ ธรรมชาติสวยงามเสมอนะคะ เขียวงามสวยงามเนาะ ตื่นเช้ามาก็เอาความงามๆ มาค่ะ ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้ออนจันทร์ ดีแก้วนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณทุกธรรมชาติเนาะ เพราะว่าบ้านออนจันทร์ ดีแก้วอยู่บ้านนอกเด้อจ้า จะมีเสียงนก เสียงไก่ เสียงธรรมชาติมากมายเลยนะจ้า ก็เอา ขอบคุณนะคะ ชมคลิปออนจันทร์ให้จบเด้อจ้า ฝากกดเม้น กดไลค์ กดแชร์ให้ออนจันทร์ด้วยนะคะ ขอให้ออนจันทร์มีแฮง ดูแล้วสบายตาสบายใจ มีความสุขนะคะเพื่อนๆ ทุกคน มาเยี่ยมมาชมมาเล่นกับออนจันทร์ ดีแก้วได้นะคะ ออนจันทร์ดูแล้วสบายตาสบายใจ มีความสุขนะคะเพื่อนๆ ทุกคน มาเยี่ยมมาชมมาเล่นกับออนจันทร์ ดีแก้วได้นะคะ ออนจันทร์ ขอบคุณนะคะ ชมคลิปออนจันทร์ให้จบเด้อจ้า ฝากกดเม้น กดไลค์ กดแชร์ให้ออนจันทร์ด้วยนะคะ ขอให้ออนจันทร์มีแฮง ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ เอาความเย็นตามาฝากนะคะ ออนจันทร์ ดีแก้วก็เอาความสวยงาม ความธรรมชาติตอนเช้ามาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนเด้อค่ะ คลิปนี้ก็จะมีเสียงไก่ขัน จะมีเสียงธรรมะ ก็อยู่แบบบ้านๆ เนาะ ชีวิตบ้านๆ ของออนจันทร์ ดีแก้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ทุกคน ก็จะถ่ายความ เพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนต้องการก็แวะมาเก็บเอาได้เด้อจ้ะ เรามีงานทำก็มาเก็บเอาได้เลย ไม่ได้คิดตังค์ ให้ฟรี ก็อยู่แบบบ้านๆ เนาะ ชีวิตบ้านๆ ของออนจันทร์ ดีแก้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ทุกคน ก็จะถ่ายความทุกคนดูคลิปให้จบเลยนะคะ เพราะว่าออนจันทร์ ดีแก้วก็ถ่ายธรรมชาติให้เพื่อนได้เยี่ยมได้ชม ได้รับชมกันเนาะ ออนจันทร์ ดีแก้ว ธรรมชาติสวยงามเสมอนะคะ เขียวงามสวยงามเนาะ ตื่นเช้ามาก็เอาความงามๆ มาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ เอาความเย็นตามาฝากนะคะ ดอกพุดสวยงามมากเลยค่ะ สีขาวธรรมชาติดอกใหญ่ๆ จ้ะพี่น้องจ้า ดอกใหญ่สวยงามมากเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ เอาความเย็นตามาฝากนะคะ ดอกพุดสวยงามมากเลยค่ะ สีขาวธรรมชาติดอกใหญ่ๆ จ้ะพี่น้องจ้า ดอกใหญ่สวยงามมากเลยค่ะ ทุกคนดูคลิปให้จบเลยนะคะ เพราะว่าออนจันทร์ ดีแก้วก็ถ่ายธรรมชาติให้เพื่อนได้เยี่ยมได้ชม ได้รับชมกันเนาะ ออนจันทร์ ดีแก้ว ขอบคุณนะคะ ชมคลิปออนจันทร์ให้จบเด้อจ้า ฝากกดเม้น กดไลค์ กดแชร์ให้ออนจันทร์ด้วยนะคะ ขอให้ออนจันทร์มีแฮง ทุกคนดูคลิปให้จบเลยนะคะ เพราะว่าออนจันดีแก้วก็ถ่ายธรรมชาติให้เพื่อนได้เยี่ยมได้ชมได้รับชมกันเนาะ ออนจันดีแก้วเดินหน้าทำคลิปต่อนะคะ เพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะธรรมชาติเนาะ เพราะว่าบ้านออนจันดีแก้วอยู่บ้านนอกเด้อจ้า จะมีเสียงนก เสียงไก่ เสียงธรรมชาติมากมายเลยนะจ้า ก็เอาฝากเพื่อนๆพี่ๆ เอาความเย็นตามาฝากนะคะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนต้องการก็แวะมาเก็บเอาได้เด้อจ้ะ เรามีงานทำก็มาเก็บเอาได้เลย ไม่ได้คิดตังค์ให้ฟรีจ้า ออนจันดีแก้วก็พามาทำมาชมความธรรมชาติสวยงามเนาะ อันนี้ก็คือดอกไม้ดอกพุดนะคะพี่น้อง อันนี้ที่ได้ทุกคนดูคลิปให้จบเลยนะคะ เพราะว่าออนจันดีแก้วก็ถ่ายธรรมชาติให้เพื่อนได้เยี่ยมได้ชมได้รับชมกันเนาะ ออนจันดีแก้ว เพื่อนๆพี่ๆคนไหนต้องการก็แวะมาเก็บเอาได้เด้อจ้ะ เรามีงานทำก็มาเก็บเอาได้เลย ไม่ได้คิดตังค์ให้ฟรี การรับชมคลิปนี้ก็จะขอหยุดไปเพียงส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ ดูแล้วสบายตาสบายใจ มีความสุขนะคะเพื่อนๆทุกคน มาเยี่ยมมาชมมาเล่นกับออนจันดีแก้วได้นะคะ ออนจันทุกคนดูคลิปให้จบเลยนะคะ เพราะว่าออนจันดีแก้วก็ถ่ายธรรมชาติให้เพื่อนได้เยี่ยมได้ชมได้รับชมกันเนาะ ออนจันดีแก้วทุกคนดูคลิปให้จบเลยนะคะ เพราะว่าออนจันดีแก้วก็ถ่ายธรรมชาติให้เพื่อนได้เยี่ยมได้ชมได้รับชมกันเนาะ ออนจันดีแก้ว เพื่อนๆพี่ๆคนไหนต้องการก็แวะมาเก็บเอาได้เด้อจ้ะ เรามีงานทำก็มาเก็บเอาได้เลย ไม่ได้คิดตังค์ให้ฟรีสวยงามเนาะ ทำคลิปที่ความสวยงาม ดอกไม้ธรรมชาติมาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้รับชมนะคะ ก็อยู่แบบบ้านๆเนาะ ชีวิตบ้านๆของออนจันดีแก้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคน ก็จะถ่ายความขอบคุณนะคะชมคลิปออนจันให้จบเด้อจ้าฝากกดเมนกดไลค์กดแชร์ให้ออนจันด้วยนะคะขอให้ออนจันมีแฮงค่ะขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้ออนจันดีแก้วนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณทุกสวยงามเนาะทำคลิปที่ความสวยงาม ดอกไม้ธรรมชาติมาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้รับชมนะคะ เดินหน้าทำคลิปต่อนะคะ เพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ความสวยงามธรรมชาติมาฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ได้รับชมกันเนาะนี่จ้าหลายๆจ้าดีจ้า มาเก็บได้เลยเด้อค่ะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคน คือดอกจำปานะคะเพื่อนๆ หลายๆบ้านหลายๆคนก็จะเรียกลีลาวดีเนาะ ขอบคุณมากมายนะ จันดีแก้วก็เอาความสวยงามความธรรมชาติตอนเช้ามาฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเด้อค่ะ คลิปนี้ก็จะมีเสียงไก่ขัน จะมีเสียงธรรมะก็อยู่แบบบ้านๆเนาะ ชีวิตบ้านๆของออนจันดีแก้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคน ก็จะถ่ายความดอกพุดสวยงามมากเลยค่ะ สีขาวธรรมชาติดอกใหญ่ๆจ้ะพี่น้องจ้า ดอกใหญ่สวยงามมากเลยค่ะ ดูแล้วสบายตาสบายใจ มีความสุขนะคะเพื่อนๆทุกคน มาเยี่ยมมาชมมาเล่นกับออนจันดีแก้วได้นะคะออนจัน ธรรมชาติสวยงามเสมอนะคะ เขียวงามสวยงามเนาะ ตื่นเช้ามาก็เอาความงามๆมาเดินหน้าทำคลิปต่อนะคะเพื่อนๆทุก